สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับตามใจพีมนะครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผม ก็ วันนี้ จะมาเปิดบ้านพีมเกมมิ่งจริงๆคลิปนี้ ผมว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนเช้า นะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งผมไม่มีเวลาสอง ทำคอนคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมก็เลย พอดีเมื่อกี้นั่งคิดนอนคิดคอนเทนต์อยู่ นะครับผมก็ว่าจะ อ่าพาจะทำคอนเทนต์ที่แบบว่า สามารถรับชมง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทำอยู่ตลอด นะครับเพียงแต่ว่ามีใครไม่มีใครรู้จักในในส่วนของคนที่นั่งนี้ นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ อ่าเรามาอยู่กันที่ Best House Resort นะครับผมโอเค เรียกไม่ไม่เห็นไป ก็นี่แหละ เบสท์เฮาส์รีสอร์ทจังหวัดสตูลนะครับผมอยู่ปากบารานะครับอยู่ก่อนถึงท่าเทียบเรือปากบาราถ้าถามว่าทำไมผมถึงถ่ายคอนเทนต์ที่นี่เพราะที่นี่ก็คือบ้านของผมเอง นะครับผมวันนี้เราจะมาตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าเปิดบ้านตามใจพีมกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆนะครับผมจะพยายามเลี่ยงไม่ให้เห็นป้ายทะเบียนเนาะ เลี่ยงเลี่ยงนะครับผมว่ามันอันตรายเนาะ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องนอนของผมเองเดี๋ยวผมจะพาไป นี่ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมมันจะดูรกๆนะเนาะ ห้องเด็กผู้ชายนะก็ทางในนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมโต๊ะพิมพ์ ที่ผมทำคอมอัพคลิปก็คือเวลาทำคอนเทนต์ทำ เล่นเกมต่างๆนานาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมห้องก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นห้องเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นรีสอร์ทเนาะมันจะมีห้องประจำส่วนตัว นะครับผมมันจะมีห้องส่วนตัวอยู่ของผมนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยกให้เจ้าบ้านเลยนะครับ กินน้ำแบบ โอเค เดี๋ยวผมจะพา ทัวร์ในบ้านในรีสอร์ทแป๊บนึงนะครับ ของตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของใจกลางของรีสอร์ทหรือว่าที่เขาเรียกว่า front หรือว่าแผนกต้อนรับนะครับตรงนี้นะคือจุดที่ผมทำงานอยู่โดยตรงเลยนะครับผม ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คอยต้อนรับลูกค้านะครับลูกค้าจะมานั่งกินข้าวเช้าหรือว่ามานั่งรอระหว่างไปขึ้นเรือนะครับผมบริเวณโซนนี้ก็จะเป็น บริเวณที่มาพักผ่อนหรือว่ามานั่งรอช่วงเช็คอินนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าบ้างนะครับบางทีช่วงติดติดสายสายสักสิบเอ็ดโมงก็คือเขาจะมาเตรียมตัวอ่ามีทั้ง อ่ามาเช็คอินมีทั้งมา มาพักผ่อนมารอลงเรือนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของ low ใกล้จาก low season แล้วนะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะวันที่หนึ่งนี้ก็จะเข้าโหมด low season แล้วนะครับ อาจจะติดไปวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็จะเป็นการปิดเกาะนะครับ เป็นเวลา หก เดือน แต่ถามว่าใน หก เดือนเนี่ย สามารถเที่ยวได้ไหม สามารถเที่ยวได้ครับ ก็สามารถเที่ยวได้ตามปกตินะครับ โดยที่บางเกาะอาจจะปิดแต่เกาะหลักๆ คือเกาะลีเป๊ะยังเปิดให้บริการอยู่ ปราสาทหินพันยอดยังให้บริการอยู่ แต่เกาะอื่นๆ เช่นเกาะตะรุเตา เกาะอาดัง เกาะราวี เขาจะปิดปรับปรุงนะครับผมเพื่อให้ ให้ได้ฟื้นฟูนะครับผมให้ทะเลได้ฟื้นฟูพวกปะการังนะครับ ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ผมจะทำเป็นคลิป one shot บ่อยๆนะครับผมซึ่งในโซนของนี้จะเป็นห้องพักนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดห้องให้ดูบางโซน ของ อ่าห้องที่สามารถให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคล็อก ไม่แน่คุณจะติดมาเนาะ เดี๋ยวจะดูห้องที่มัน เปิดได้ ล็อกไหมล็อกโอเค บางห้องจะล็อกนะครับ แต่บางโซนเนี่ยคือเราจะเปิดไว้เวลาลูกค้ามาดูห้อง โอเคล็อกนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาชม โซนของ Superior นะครับผมในโซนนี้ ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมคือผมได้เขียนทุกครั้งที่ผมอัพคลิป ไม่ว่าจะเป็น one shot หรือว่าคลิปเต็ม แต่วันนี้จะมาบอกกันก็คือในราคาของ ของห้องพักนะครับผมซึ่ง จะเริ่มต้นที่ ถ้าเกิดว่าเป็นห้อง Superior อย่างที่ผมกำลังส่องกล้องให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นห้อง Superior เนี่ยราคาก็จะอยู่สตาร์ทที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับมีแอร์ทีวีน้ำอุ่น Wi-Fi แล้วก็มีตู้เย็น นะครับผมให้พร้อม นะครับแล้วก็อันนี้คือไม่มีอาหารเช้าให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าช่วงราคาเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงวัน อ่าตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวัน <coughs> ขออภัยครับ ราคาเนี้ยจะอยู่ตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันเสาร์นะครับคือราคานี้จะอยู่ในราคาที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท สตาร์ท แปดร้อยห้าสิบ ในช่วงวันหยุดนะครับผมก็จะ รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์พวกสงกรานต์พวกวันปีใหม่ หรือเทศกาลอะไรก็ได้ครับที่มันตรงกับวันหยุดนะครับผมแต่ถ้าถามว่า พี่ครับแล้วถ้าเกิดวันธรรมดาราคาเท่าไหร่ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับราคาก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้คือวันอาทิตย์ถึงวันพุธนะครับราคาก็อยู่ที่ราคานี้นะครับไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคาจะอยู่ที่เริ่มต้นที่หกร้อยห้าสิบต่อห้องนะครับผม โอเค เดี๋ยวในส่วนของห้องพัก อันนี้เราเราอยู่ในโซนของริมน้ำ บรรยากาศ บรรยากาศตรงเนี้ย ก็จะ สบายมันจะอาจจะวิวมันมันได้มันได้วิววิวคลอง ตอนเย็นถ้าเกิดว่าเรามองออกไป มันจะดูสวย นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้นั้นมาก แต่ว่าพอติดช่วงบ่ายเนี่ย พอติดช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นช่วง แดดกำลังลงนะครับ ซึ่งต้องปิดม่าน ถ้าเกิดว่านอนโซนนี้ก็จะปิดม่านนะครับผม อันนี้ก็เป็นห้องพักนะครับพอดีแม่บ้านเขาทำงานอยู่นะครับ ขออนุญาตไม่เผยแพร่เนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลย ตรงนี้ นะครับ อ่ะล็อกอีกแล้ว ก็ในในโซนของห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าห้อง deluxe room นะครับผมเป็นเป็นห้องเตียงคู่นะครับสำหรับถ้าถ้าเกิดว่าเป็นพวกเซลแมนพวกที่แบบมาเป็นแก๊งมาเป็นหนุ่มๆมาพักนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ก็ราคาเดียวกันในวันจันทร์ถึงวันพุธ เอ้ยไม่ใช่สิ ขออภัยครับ ในวันอาทิตย์ถึงวันพุธนะครับผมราคาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ผมเริ่มถ่ายทำวันเนี้ย ไปจนถึงวันพุธนะครับผม ส่วนในของราคาของวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเป็นราคาเดียวกัน กับราคาที่ผมแจ้งไปข้างต้นว่า Superior เนี่ยจะมาจะอยู่ที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ Deluxe ก็เช่นเดียวกันครับผม ต่อมาครับผมก็จะเป็นห้อง Family Room สำหรับห้องครอบครัวนะครับ หรือว่า เป็นห้องสำหรับที่นอนได้สามท่าน ราคานี้ก็จะไม่แตกต่างกันจาก แปดร้อยห้าสิบ มาก นะครับ ราคานี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือในราคาวันหยุด แล้วก็ในราคาวันธรรมดาก็จะลดลงมา หนึ่งร้อย บาท ก็คือจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งราคาเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะเข้าถึงได้ง่าย นะครับผมถามว่าอารมณ์อร่อยได้ไหมอารมณ์อร่อยได้ครับผม แต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่าลูกค้า จะเป็นไหมนะครับผมเราก็ต้องดูดูดูด้วยว่ามันมันมันสมควรสมเหตุสมผลไหมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องโซนในกันนะครับ โอเค โซนข้างใน โอเค ยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมจะให้ดูจากข้างนอกเนาะ ไม่ได้ปลดล็อกประตูไว้ ผมก็ไม่ได้เตรียม คือทำคอนเทนต์ก็คือทำไปเลยเมื่อกี้ ห้องนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเนาะ อันนี้จะจบที่สี่ท่านนะครับผม ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ราคานี้สำหรับสี่ท่านก็ตกท่านคนละ สามร้อย บาทนะครับผม ราคานี้ลดช่วงวันอาทิตย์ถึงวันพุธจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย จะอยู่ที่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไอ้ศุกร์เสาร์ ตั้งแต่วันพฤหัสลงมาจนถึงวันเสาร์นะครับ ราคาจะ drop ลงเมื่อถึงวันอาทิตย์นะครับผม รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผม ถามว่า <coughs> ถามว่าราคานี้ ถามว่าถ้าในกรณีที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ก็จะต้องเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผม อันนี้ทั้งหมดที่ผมพูดมา มันคือเบื้องต้นนะครับผม มันยังมีมีราคาอื่นอีกนะครับ ที่เรายังไม่ได้ทราบถึงตรงนั้น บางทีถ้าเกิดว่าอยากมีอาหารเช้าก็มันต้องมาแบบคณะทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆสักยี่สิบคน ปากบารานะครับผม เป็นเมืองเมืองเล็กๆนะครับ ที่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ ก็คือเราเราก็พยายามพยายามทำคอนเทนต์เหมือนเมื่อกี้ผมไปดูในคลิปเขามาถ่ายถ่ายคอนเทนต์ที่อ่าเกาะลีเป๊ะนะครับ ผมนั่งเรือไปเกาะลีเป๊ะตั้งแต่ลงเรือจนถึงเกาะนะครับผม อันนี้คือซอฟๆเบื้องต้นยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือบรรยากาศห้องของเราเนี่ยอ่าไม่ได้แบบวิวอาจจะไม่วิวไม่ใช่เป็นริมสระน้ำแต่เป็นสระคลองนะครับผมก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้นะครับ บรรยากาศรอบๆ ถ้าเกิดถ่ายจากมุมนี้นะครับผมถ่ายจากมุมนี้ก็จะได้อีกมุมหนึ่งอันนี้คือมุมมุมที่แบบว่าเราหาเราหาเราเราถ่ายจากมุมนี้ก็สวย เราถ่ายจากมุมทางนี้ พอเราถ่ายกลับมาใช่ไหมมันก็ได้อีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูในโซนของจริงๆถ้าเกิดว่าผมผมมีมีคนช่วยถือกล้องเนี่ย มันก็จะดีอย่างหนึ่งมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ผมสามารถพาทุกคนไปข้างนอกได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่มีใครไม่มีใครถือกล้องให้ตอนนี้ไม่มีใครว่างเลยนะครับขณะตอนเช้าเองผมก็ว่าเออจะทำคอนเทนต์ชวนทุกคนทำบุญนะเดี๋ยวนะนึงนะ อ่า อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเข้ามาถ่ายเป็นปกแทน ถ่ายแล้วไปใส่ปก ในโซนของข้างบนนะครับ ก็จะเป็น อ่า ห้องประชุมนะครับผม เดี๋ยวห้องประชุมเนี่ย เอาให้พร้อม เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก ในโซนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ บริเวณนี้ก็คือจะมีมีทั้งมานั่งแบบพักผ่อนนะครับ พักผ่อนตอนเช้า พักผ่อนตอนบ่าย กิจกรรมยามว่างผมก็คือแบบพวกมาถ่ายคอนเทนต์อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยผมเคยทำไปแล้วนี่สินค้าสัมภาตอง เป็นพริกแกงใต้นั้นสดๆเลย นี่โฟกัสซีโฟกัสนะโฟกัสนะโอเค นี่ เป็นพริกแกงใต้นะ เครื่องแกงผัดเผ็ด ใครสายเขียวหวานนี่ชอบเขียวหวานก็จัดไปนะครับ โอเค เนี่ยผมเก็บบริเวณเนี่ยผมเก็บเก็บบรรยากาศก่อนไม่ใช่แบบไม่ไม่ไม่มีไม่มี GoPro นะ อันนี้ใช้ขาตั้งกล้องช่วย จับปุ๊บถือได้เลย อ่ามาขนาดตั้งตรงนี้น้ำยังสั่นไหวได้เลยนะ